ป้าดวนแกเป็นคนต่างถิ่นที่เพิ่งเข้ามาอาศัยอยู่กับลุงพล ทั้งสองคบหาดูใจกันมาสักพัก แล้วค่อยตกลงปลงใจมาอยู่ด้วยกัน และทั้งสองนั้นต่างก็เป็นม่ายทั้งคู่ จึงไม่แปลกที่จะคบหาดูใจซึ่งกันและกัน ป้าดวนนั้นแกเป็นคนขยันขันแข็ง ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหน แกก็ไม่เคยหวั่น ตั้งแต่ที่แกนั้นเจอกับลุงพล ทั้งสองก็ได้พร้อมใจกันมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ป้าดวนแกเป็นคนทำอาหารเก่ง แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดร้านทำอะไรขายดี เธอจึงได้เดินเข้ามาหาลุงพลผู้ที่เป็นสามี นี่พี่เราจะทำอะไรขายกันดีล่ะ ช่วงนี้งานที่พวกเรารับจ้างมา มันก็หมดแล้วนะ ต้องรอถึงฤดูกาลหน้าเลยนะจ๊ะ จะว่าไปก็จริงอย่างที่น้องพูดมา ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอพี่ดูก่อน แถวๆนี้มีใครต้องการแบบไหนกันบ้าง ถ้าได้ความมาว่าอย่างไง เดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีนะจ๊ะ เมื่อทั้งสองพูดคุยปัญหากันจบ ลุงพลก็ได้เดินมุ่งหน้าไปสำรวจความต้องการของหมู่บ้าน ในระหว่างทางเดิน ลุงพลก็ได้บังเอิญเจอกับเด็กชายคนหนึ่ง เขานั้นก็ได้เรียกถามพูดคุยตามปกติ นี่พ่อหนูจะไปไหนน่ะ รีบไหม เรียกผมเหรอครับลุง ใช่แล้ว ลุงเรียกหนูนั่นแหละ พอดีลุงมีเรื่องจะถามอะไรสักหน่อย พอจะว่างตอบลุงไหม แค่แป๊บเดียว ว่างฮะ ถามผมมาได้เลย ลุงอยากจะรู้ว่าที่หมู่บ้านเรามีอะไรที่เด็กๆอย่างพวกหนูหรือพวกผู้ใหญ่เขาต้องการบ้างไหม คุณลุงหมายถึงข้าวของเครื่องใช้เหรอฮะ แบบไหนก็ได้ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือข้าวของเครื่องใช้ แบบไหนก็ได้เหรอ โอ้เรื่องนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับ แต่ถ้าเป็นผมผมชอบกินข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวร้อนๆแบบนี้จะดีมากเลยครับ ถ้ามีร้านเปิดช่วงเช้าก่อนไปโรงเรียน ให้ผมได้ซื้อกิน เพราะตอนเรียนช่วงเช้าท้องผมมักจะหิวอยู่อะครับ ดีมากเลย ขอบใจมากนะหนูน้อย เมื่อพวกเขาทั้งสองพูดจบ ต่างคนก็ต่างโบกมือลาและแยกย้ายกันไป หลังจากที่ลุงพลได้เดินสอบถามไปมาอยู่สักพัก เขาก็ได้คำตอบแล้วว่าควรทำร้านหมูปิ้งในช่วงเช้า เอ๊ะแล้วเราจะหาสูตรจากไหนมาทำล่ะ งบก็ต้องใช้เยอะแค่ไหน เรารีบกลับบ้านไปปรึกษากับนางดวนมันก่อนดีกว่า เพื่อว่านางมีสูตรทำขอให้นางมีสูตรในการทำด้วยเถอะเอ้ย ลุงพลพูดตัดพ้อกับตัวเอง จากนั้นก็ได้มุ่งหน้าไปที่บ้านของตน แต่ในระหว่างทางแกก็ยังคิดวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา เมื่อมาถึงที่บ้านลุงพลก็ได้รีบมุ่งหน้าเข้ามาหานางดวนผู้เป็นภรรยาของตน ดวนจ๊ะพี่ไปสืบมาแล้วล่ะว่าเราควรทำอะไรขายดี จริงเหรอจ๊ะพี่ฉันคิดว่าวันนี้น่าจะไม่ได้ความซะแล้ว จริงสิแต่พี่แอบกังวลว่าเราจะทำได้หรือไม่ก็เท่านั้นเองจ้ะ ว่าแต่พี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะเดี๋ยวฉันช่วยถ้าหากว่าฉันช่วยทำมันได้ ก็ผู้คนพูดไปในแนวทางเดียวกันจ้ะเขาอยากได้อาหารที่เร่งด่วนในช่วงเช้าเช่นข้าวเหนียวไก่ย่างหรือไม่ก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งของกินที่มันง่ายๆที่สามารถกินได้เลยไม่ต้องรอนาน ถ้าอย่างนั้นเราทำหมูปิ้งกันดีไหมล่ะจ๊ะพี่ฉันมีสูตรลับในการทำด้วยนะแต่ตอนนี้ฉันขอนึกก่อนสัก 2-3 วันก็น่าจะได้แล้วล่ะ เมื่อลุงพลได้ยินดังนั้นเขาก็ดีใจเป็นอย่างมาก3 วันผ่านไปลุงพลก็ได้เดินเข้ามาหาป้าดวน เป็นยังไงบ้างจ๊ะพอจะทำได้อยู่ใช่ไหม ไม่ต้องห่วงจ้ะพี่คืนนี้ฉันจะลงมือทำอย่างสุดความสามารถเลยนะจ๊ะรบกวนพี่ไปซื้อเนื้อหมูมาให้ฉันหน่อยได้ไหม ได้สิว่าแต่มีอะไรให้พี่ช่วยเพิ่มเติมอีกไหมล่ะ เราจะทำน้ำจิ้มแจ่วด้วยไหมล่ะจ๊ะถ้าทำรบกวนพี่ซื้อพริกมะนาวผักชีมาด้วยนะจ๊ะ เมื่อลุงพลได้ยินดังนั้นก็ได้เดินไปซื้อของเหลือเพียงป้าดวนที่ยืนอยู่คนเดียว เราจะต้องจัดการกับเนื้อที่เหลืออยู่ในนี้ซะก่อนเอ๊ะแต่เราจะทำยังไงดีล่ะกลิ่นจะได้ไม่คาว อ๋อเราต้องหมักสูตรสมุนไพรดั้งเดิมตามบรรพบุรุษเราก็ได้นี่นา เมื่อป้าดวนพูดจบเธอก็ได้ยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ก่อนที่จะเดินเข้าห้องครัวไป เย็นในวันนั้นป้าดวนก็ได้อาบน้ำอาบท่าเพื่อที่จะได้ลงมือทำหมูปิ้งสูตรลับของตนเธอก็วานให้ลุงพลผู้เป็นสามีหั่นเนื้อหมูเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ หั่นชิ้นเท่านี้พอไหมจ๊ะ เสียงลุงพลเอ่ยถามผู้เป็นภรรยา จ้าพี่ชิ้นเท่านี้กำลังพอดีเลยพี่ช่วยหั่นให้เป็นชิ้นเท่านี้ทั้งหมดเลยได้ไหมจ๊ะ เมื่อลุงพลได้ยินดังนั้นก็ได้ทำตามที่เธอบอกไม่นานทุกอย่างก็ทำเสร็จเรียบร้อยจู่ๆป้าดวนก็ได้พูดขึ้นมาว่า ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะต่อไปพี่ช่วยออกไปก่อนได้ไหมจ๊ะพอดีสูตรนี้เป็นสูตรลับฉันไม่อยากให้ใครได้รู้เรื่องนี้จ้ะ เมื่อลุงพลได้ยินดังนั้นเขาก็ได้แอบเก็บความสงสัยไว้กับตัวไม่กล้าพูดหรือเอ่ยถามอะไรออกไปได้แต่ออกไปแบบเงียบๆลุงพลจึงได้เดินมาที่ห้องนั่งเล่นและได้นั่งคิดว่าทำไมภรรยาของตนถึงไม่ให้เขาเข้าไปอยู่ข้างในด้วย ทำไมพอถึงขั้นตอนนี้เธอไม่ให้เราเข้าไปช่วยทำกันล่ะแต่แปลกแฮะปกติเวลาทำอาหารเธอก็มักจะไม่ให้เราเข้าไปตลอดเธอมีสูตรลับอะไรอะถึงไม่ให้เราเข้าไปดูแต่ก็ช่างเถอะเธออาจจะมีเหตุผลของเธอนั่นแหละมั้งพูดไปก็เท่านั้นมีสู้รออยู่เงียบๆแบบนี้นะดีที่สุดแล้ว เมื่อลุงพลตัดพ้อกับตนเองเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปเกือบ4 ชั่วโมงไม่นานป้าดวนก็ได้เดินออกมาพร้อมกับตัวอย่างของหมูปิ้ง พี่จ๊ะเสร็จแล้วจ้ะนี่คือส่วนหนึ่งของหมูปิ้งนะจ๊ะส่วนข้าวเหนียวโทษทีนะจ๊ะฉันไม่ได้ทำมัน ในจานใบนี้มีหมูปิ้งอยู่ 2-3 ไม้พร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วกลิ่นหอมของสมุนไพรที่ลอยมาจากอากาศแถมมีกลิ่นไหม้อ่อนๆของไฟที่ใช้ความร้อนของถ่านอย่างพอเหมาะพอควรแถมยังมีน้ำหมักที่ไหลเยิ้มออกมาจากตัวหมูปิ้งที่ใครๆก็ตามที่ได้เห็นและได้สูดดมกลิ่นของหมูปิ้งพวกนี้ต่างก็หลงไหลอย่างแน่นอนไม่นานหมูปิ้งที่อยู่ในจานก็ได้หมดไปเหลือเพียงแค่ไม้และเศษที่หลงเหลืออยู่ในปากของลุงพลก่อนที่เขาจะพูดชื่นชมนางดวนผู้เป็นภรรยา โอ้โหนี่มันเป็นหมูปิ้งที่อร่อยที่สุดเท่าที่พี่ได้กินมาเลยจ้ะกลิ่นทั้งหอมเนื้อหมูหมักซอสเข้าเนื้อหมักแถมยังมีน้ำซอสไหลเยิ้มออกมาช่ำมาก ลุงพลพูดไปน้ำลายไหลไปด้วยเนื่องจากว่านางดวนนั้นทำออกมาน้อยจึงทำได้เพียงแค่รอพรุ่งนี้เช้าที่เขาต้องออกไปขายที่หน้าโรงเรียน ในเช้าวันต่อมาลุงพลก็ได้มาตั้งร้านที่หน้าทางเข้าโรงเรียนในหมู่บ้านกลิ่นหอมไปทั่วทางเดินในบริเวณแถวๆนั้นไม่นานเด็กชายคนที่ลุงพลเคยสอบถามเขาก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับสั่งของ ลุงครับผมขอหมูปิ้ง4 ไม้ข้าวเหนียว10 บาทครับ ได้สิว่าแต่หนูเอาน้ำจิ้มแจ่วด้วยไหมล่ะลูก โอ้โหมีน้ำจิ้มแจ่วด้วยเหรอครับลุงงั้นผมขอน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะครับ เด็กชายพูดด้วยความตื่นเต้นและปนไปด้วยความดีใจเนื่องจากเขาไม่ค่อยจะได้กินแบบนี้สักเท่าไหร่เขาเลยตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เมื่อเด็กชายได้หมูปิ้งและข้าวเหนียวมาเรียบร้อยแล้วเขาก็ได้เดินเข้ามาที่โรงเรียนซึ่งในเวลานี้ยังไม่ถึงเวลาเข้าแถวเขาจึงมีเวลาได้ยืนกินหมูปิ้งอย่างอร็ดอร่อย นี่สินะที่เขาเรียกว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งของแท้ว้า ของแท้จริงๆอร่อยมากๆน้ำของหมูคือช่ำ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 มากจริงๆกลิ่นของการย่างมีติดไหม้ซอสอ่อนๆนี่แหละคืออร่อยสุดๆไปเลย ในขณะที่เด็กชายกำลังพึมพำถึงรสชาติของหมูปิ้งอยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีเสียงของใครบางคนได้ตะโกนเรียก เฮ้ยสมจิต อ้าวลูกหมีเสียงดังจังเลยอ่ะเรียกอะไรขนาดนั้นน่ะ ก็แหมกลัวนายไม่ได้ยินยังไงอ่ะ ในขณะที่ลูกหมีกำลังจะพูดต่อจู่ๆกลิ่นหอมของหมูปิ้งก็ได้ลอยไปเตะจมูกของเขา โอ้นี่มันกลิ่นหอมอะไรอ่ะหอมเหมือนหมูปิ้งเลยแฮะ ใช่ใช่นี่คือหมูปิ้งยังไงล่ะ เอ๊ะนี่นายไปซื้อมาจากไหนหรอทำไมฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอ่ะ อ้าวนายไม่เห็นหรอกเหรอนี่ไงลุงเขาตั้งร้านขายที่หน้าโรงเรียนของเราอ่ะนายมาโรงเรียนยังไงเนี่ยทำไมถึงไม่เห็นแกอ่ะ ไม่น่าละก็พ่อของฉันส่งฉันที่ประตูหลังโรงเรียนน่ะฉันเลยไม่เห็น จริงสินี่นายเรียกฉันทำไมหรอมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ส้มจีดรีบเข้าประเด็นในทันทีเนื่องจากว่าพวกเขาพูดคุยกันออกนอกทะเลไปไกล เมื่อส้มจีดได้พูดขึ้นลูกหมีก็ได้มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า ฉันว่าจะมาถามนายอ่ะนายเจอพุดดิ้งบ้างไหมอ่ะเขาหายตัวไป 3-4 วันแล้ว อะไรนะพุดดิ้งหายตัวไปอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะเห็นพ่อและแม่ของเขาตามหาท่านทั้งสองมาถามฉันที่บ้านฉันเลยรู้ว่าเขาได้หายตัวไป ขอฉันคิดก่อนนะเมื่อ 4-5 วันก่อนฉันได้เจอกับพุดดิ้งอยู่นะแต่ว่าเขามาซื้อของกับคุณน้าเขาน่ะ ใช่ใช่พุดดิ้งไปซื้อของกับคุณน้าพอกลับไปถึงบ้านเห็นบ่นว่าอยากกินพะแนงคุณน้าก็เลยเข้าครัวไปทำให้พ่อแม่พุดดิ้งก็เห็นแต่พอเวลาผ่านไปพุดดิ้งก็ออกไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะจากนั้นก็ไม่เห็นเขาอีกเลย แย่แล้วล่ะสิจนป่านนี้ก็ยังไม่เจอตัวอย่างนั้นเหรอ ในระหว่างที่ส้มจีดและลูกหมีพูดคุยกันอยู่นั้นจู่ๆท้องของลูกหมีก็ได้ร้องดังขึ้น ฉันว่าฉันเริ่มหิวซะแล้วสิ เมื่อลูกหมีพูดจบส้มจีดก็ได้พาเพื่อนไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้ง หลายวันผ่านไปข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ได้เป็นที่รู้จักของผู้คนในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนหรือผู้ใหญ่ต่างก็แวะมาอุดหนุนที่ร้านของลุงพลผู้คนต่างก็ทยอยซื้อคนละ 4-5 ไม้หรือไม่บางคนก็ถึงกับซื้อ10 ไม้ก็มีทั้งราคาถูกแถมอร่อยใครๆต่างก็ชอบเพราะที่ร้านของลุงพลนั้นขาย2ไม้5 บาทข้าวเหนียวห่อละ5 บาทกลุ่มเป้าหมายก็เพื่อเด็กๆที่มาโรงเรียนจึงขายในราคาที่ย่อมเยา ยิ่งร้านของลุงพลขายดีมากเท่าไหร่เด็กๆที่โรงเรียนก็เริ่มหายตัวไปมากเท่านั้นบางคนก็เห็นว่ามีรถตู้คันหนึ่งมาจอดอยู่ในบริเวณหมู่บ้านซึ่งมันก็ตรงกับวันที่เด็กๆนั้นได้หายตัวไปอีกด้วยโดยร่องรอยการหายตัวไปของเด็กๆก็จะมีรถตู้มาจอดผู้ปกครองของเราเด็กๆบางครอบครัวก็ได้เดินตามหาและสอบถามเพื่อนๆของลูกๆแต่ก็ไม่พบเบาะแสอะไรเลยยิ่งเวลาผ่านไปมากเท่าไหร่เด็กๆก็เริ่มหายตัวไปเพิ่มขึ้น วันหนึ่งลุงพลก็ทนต่อความสงสัยของตนเองไม่ได้จึงได้แต่คิดหาวิธีที่จะรู้ให้ได้ว่าความลับที่ป้าดวนนั้นมีคืออะไร ไม่ได้การแล้วล่ะสิ ช่วงนี้เด็กก็เริ่มหายตัวไปทีละคน ผู้คนต่างก็หวาดผวาไม่กล้าให้ลูกๆของพวกเขามาโรงเรียน เรื่องนี้เราจะบอกเธอดีไหมนะ วันนี้เราก็ต้องมานั่งทนรอเธอหมักหมูปิ้งอีกแล้วเหรอเนี่ย เธอมีอะไรที่ทำให้หมูปิ้งนั้นพิเศษพิโสขนาดนี้ เราชักอยากจะรู้แล้วสิ ทำยังไงดี หรือว่าเราควรไปแอบดูดีไหมนะ เมื่อลุงพลพูดจบก็ได้เดินไปแอบดูในทันที แต่สิ่งที่เขาได้เจอนั้นนั่นก็คือป้าดวนกำลังนำเนื้อของเด็กที่เพิ่งหายตัวไปเมื่อวานนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและผสมเข้ากันกับเนื้อหมูเธอยิ้มอย่างน่าสยดสยองแถมเธอนั้นก็ได้หยิบกินเนื้อบางส่วนเข้าไปด้วยกินแบบดิบๆอย่างอร็ดอร่อยแต่สิ่งที่เธอยิ้มนั้นไม่ใช่เพราะได้กินเนื้อเด็กแต่เป็นการที่เธอนั้นได้รับรู้ว่าสามีของตนได้เห็นความจริงทั้งหมดแล้วตั้งหาก ในวันต่อมาป้าดวนก็ได้มายืนขายหมูปิ้งแทนลุงพล ป้าครับป้าครับลุงพลหายไปไหนแล้วครับทำไมวันนี้ป้าได้มาขายแทนน่ะ เสียงส้มจีดได้เอ่ยถามป้าดวน
อ๋อวันนี้ลุงพลแกไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดน่ะเห็นบอกว่าท่านป่วยแกไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะจ้า
เมื่อส้มจีดได้ยินดังนั้นเขาก็ไม่สงสัยอะไรเพิ่มเติมจากนั้นก็สั่งหมูปิ้งตามปกติ ส่วนลุงพลนั้นแท้จริงแล้วตอนนี้แกได้ถูกป้าดวนนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆวางอยู่ในตู้เย็นเหลือเพียงแค่ส่วนหัวเท่านั้นที่ยังคงเหลือเป็นเอกลักษณ์อยู่หมูปิ้งที่ทุกคนได้กินนั้นนั่นก็คือเพื่อนๆและคนรู้จักของทุกคนนั่นเอง หมูปิ้งที่ใครๆต่างก็ชอบกินในตอนเช้ายิ่งกินตอนที่มันร้อนๆก็ยิ่งอร่อยนำข้าวมากินกับซอสที่ไหลเยิ้มออกมาจากตัวเนื้อหมูก็ยิ่งฟินเข้าไปอีกหมูปิ้งสูตรป้าดวนคนนี้มีใครอยากกินและสั่งเพิ่มไหมล่ะถ้าสั่งเพิ่มระวังอาจจะเป็นเนื้อของเพื่อนคุณก็เป็นได้